ค่ะในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้เครื่องสแกนบัตรนะคะ เมื่อลูกค้าเข้ามาในหน้าของข้อมูลของลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถกดไปที่ปุ่มตรงนี้นะคะ คือปุ่มเปิดเครื่องอ่านบัตรนะคะ ก็จะมีโปรแกรมขึ้นมานะคะ อ่านบัตรประชาชนที่เสียบเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ลูกค้ากดไปที่ปุ่มนี้นะคะ กดเพื่อสแกนบัตรประชาชนนะคะ ข้อมูลก็จะเด้งเข้ามานะคะ หลังจากนั้นก็ให้กรอกรายละเอียดข้อมูลให้ครบ แล้วก็กดบันทึกข้อมูลนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการอธิบายในส่วนของการเพิ่มคูปองเด็กที่นอนเสริมผ้าขนหนูแล้วก็หมอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้มาเพิ่มวันเช็คเอาท์ก่อนนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของข้างล่างตรงนี้นะคะ จะมีเพิ่มผ้าห่มแล้วก็เป็นการเพิ่มคูปองอาหารเช้าของผู้ใหญ่นะคะ หลังจากนั้นให้กดบันทึกข้อมูลนะคะ แล้วก็มาดูที่ฝั่งขวาตรงนี้นะคะ ถ้าต้องการเพิ่มคูปองเด็ก หรือว่าที่นอนเสริมผ้าขนหนูหมอนนะคะ ลูกค้าสามารถกดได้ตามปุ่มตรงนี้เลย ยกตัวอย่างเช่นต้องการเพิ่มคูปองอาหารเช้าของเด็กหนึ่งนะคะ ก็กดไปตรงนี้นะคะ ก็จะมียอดสรุปมาตรงนี้นะคะ ค่ะ ในการใช้เครื่องสแกนบัตรแล้วก็ในการเพิ่มคูปองก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ